การเลือกแหล่งข้อมูล สัมผัสที่ฟังก์ชันแหล่งข้อมูล เพื่อเลือกแหล่งหรือพื้นที่ที่จัดเก็บข้อมูล ไฟล์สื่อการสอน หรือไฟล์ที่ต้องการนำเสนอทั้งในฮาร์ดดิสก์หรืออินเทอร์เน็ต หรือสื่ออื่นๆนะคะ ตัวนี้เป็นไฟล์ที่เราเปิดไปแล้ว หรือสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แหล่งข้อมูลภายใน อาจจะเป็นภาพที่เรามีอยู่ในไฟล์ของเรา นำมานำเสนองานได้ แล้วก็แหล่งรวบรวมคำศัพท์ค่ะ สามารถนำคำศัพท์ออกมาได้โดยการลากออกมาได้เลยนะคะ แหล่งข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ เครื่องมือที่ถูกใช้เอง ตัวนี้จะสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งานมากขึ้นนะคะ